หนิง ปณิตาพูดถึงครอบครัวครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นดาราพิธีกรและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณหนิง ปณิตา ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายค่ะ เรียกได้ว่าคงยังเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีปัญหาชีวิตคู่ของนางร้ายคนดังหนิง ปณิตากับกรณีที่คนตาดี เห็นสามีจินจรินควงสาวปริศนาที่สนามบิน มีการชี้เป้า และกระแสข่าวต่างๆออกมาอย่างมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้สาวหนิงได้เปิดใจว่า ขอเวลาไม่กี่วันจะมาให้สัมภาษณ์แบบชัดๆในรายการ หลังเก็บมาเป็นปี เมื่อตัดสินใจได้แล้วนั่นคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ ล่าสุดในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ได้มีการเปิดเผยว่าหนิง ปณิตาพร้อมออกมาเปิดใจเรื่องนี้แล้วในวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 ค่ะ ถึงปัญหาครอบครัวจะสรุปอย่างไรหย่าหรือไม่หย่าก็ต้องรอติดตามกัน พร้อมกันนี้พิธีกรสาวเบนซ์ พรชิตา ยังขอให้เป็นผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงกันด้วยค่ะ โดยในช่วงหนึ่งของรายการได้มีคำถามว่าอยากหย่าไหม และหนิงยังเปิดใจว่าหนิงเหนื่อยห่วงอย่างเดียวแค่ลูก และในตัวอย่างก็มีคำถามเอาไว้ว่าเลิกหรือไม่เลิก และมีคำพูดที่บอกว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก ส่วนบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวเองค่ะ